เนื้อแบบเนื้อโค้งออกมา เนี่ยตัดนี้อย่างเงี้ยค่ะกำลังดี แต่ว่าด้วยความที่ตรงเนี้ยเล็บมันเสียเห็นไหมคะตั้งแต่ตรงเนี้ย
อืม
เดี๋ยวชี้ให้ดู เนี่ยตรงเนี้ยเป็นเชื้อราหมดเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยเสียหมดเลย ตรงนี้มันพอได้ดีอยู่ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะที่มันแตกเนี่ยที่มันเหมือนแบบเส้นๆ
ครับ
เนี่ยหนังพวกนี้ก็ทำให้เกิดความชื้นได้ง่าย เล็บมันก็จะเปื่อย ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ตัดอยู่แล้วมันแค่เคลียร์หนังให้ลูกค้าเฉย เพราะพวกนี้ชื้นไม่ดี เหงื่อออกเท้าง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สเปรย์ระงับกลิ่นกายฉีดก่อนใส่รองเท้าผ้าใบก็ดีนะคะหรือหลังจากที่เราใส่รองเท้าเรียบร้อยแล้วอะค่ะเราควรที่จะมาเช็ดเท้าให้แห้งเนาะ หลังอาบน้ำอะค่ะเช็ดเท้าให้แห้ง ไม่งั้นมันจะชื้น อยู่ห้องแอร์เนี่ยมันจะเก็บความชื้นไว้เยอะ เหงื่อออกง่ายทำความสะอาดดีๆ เห็นไหมหนังเยอะมาก เห็นไหมเปื่อยมันจะชื้นจาก การมีเหงื่อ เท้า เห็นไหมทำไมถึงต้องเคลียร์เห็นไหมคะข้างในเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรฝุ่นเต็มเลยเนี่ย นี่แหละที่มันทำให้เกิดสาเหตุทำให้เท้าเราชื้นนะ
ครับ
เรื่อยๆเพราะว่าฝุ่นพวกนี้มันหมักหมมอยู่ เคลียร์ให้สะอาดเลยไม่ต้องกลัว จะได้ดีเลย ทำทีเดียว ไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะเบาๆ
ซ้ายอยู่นี่ใช่ครับ มานั่งดูรูปอะไร
เห็นไหมมีอะไรฝุ่นเต็มเลยดูสิใต้เล็บเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไปสะสมอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
นี่ โล่งละ อย่าเก่งอย่าเด้ง จะมีแบบมีออก ซึมๆนิดหน่อยเลือด
ครับ
เป็นปกติ ผิวหนังมันสะเทือนกันใช่นี่กัน เนี่ยหนูจะตัดให้หมดเลยเพราะว่านี่เห็นไหม มันนี่มากเลย ดูดิฝุ่นเต็มเลยนะเดี๋ยวให้ดู ดูสิเห็นไหมฝุ่นเต็มเลย ถามว่าหมอเคลียร์ให้เนี่ยเห็นไหมมันยังคงค้างความชื้นอยู่เลย เราต้องเช็ดเท้าให้แห้ง ตราบใดที่มีร่อง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เนี่ยถ้าอะไรที่มันไปอยู่ตามเนี้ยค่ะมันจะชื้นเห็นไหมคะ
ครับ
เวลาน้ำมันเข้าไปดูมันก็ยิ่งชื้นใหญ่ มันยังมีค้างอยู่ไหมคะ ถ้าอยากหายไวต้องซื้อยาแก้เชื้อราใส่ทุกวัน มันจะดีขึ้นไม่อักเสบแล้วก็เล็บมันก็จะเต็มขึ้นเร็วมากค่ะ
ครับ
แนะนำให้ใส่ตัวนี้หลังจากล้างน้ำเกลือเสร็จนะคะ
ครับ
เห็นไหมเยอะมาก เยอะมากๆเลย เห็นไหมสะอาดแล้วเห็นไหมคะ
โอเค
นะแต่ว่าตรงเนี้ย ตัดออกอีกดีจะดีกว่านะ ขอตัดนะคะ มันจะเจ็บๆนิดนึงพันๆบาง แต่มันจะไม่ซิบเท่าไหร่เลือดไม่ซิบ จะตัดให้สุดๆไปเลยมันจะได้ดีขึ้นนี่เห็นไหม เห็นไหมสะอาดขึ้นเยอะเลย ตัดให้มันหมดที่สุด สุดแล้วเห็นไหม สะอาดเลย อยู่แถวนี้ไหมคะ
ไม่ได้อยู่แถวนี้ครับ
อยู่ไกล
ในเมืองอยู่
แต่ถ้ามีโอกาสเข้ามาดูแลผิวหนังอะไรเงี้ยตัดหนังตัดเล็บได้นะคะ
ครับ
มันจะได้แบบดีขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวลองใส่ยาให้ดูนะเนี่ยเวลานะเราซื้อตัวนี้ไปแล้วเราฉีดพ่นทุกวัน ตัวนี้มันจะทำให้เนื้อเราเต็มขึ้นไม่เป็นเชื้อราตรงปลายตรงนี้
ขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้มีจงคะ เป็นตัวยาที่กำจัดพวกเชื้อรา แบคทีเรียเล็บเสียเล็บอะไรเงี้ย เนี่ยฉีดได้ทุกเล็บเลยเพราะว่าโคนเล็บเราตรงเนี้ยมันลึกมันแปลว่ามันมีตัว เซลล์ตัวเนี้ยอยู่
ฉีดอะไร
แถมเคลียร์หนังให้เลยด้วย
ได้ขอบคุณครับ
อยากให้ช่วยให้จะได้โล่งๆหน่อย มันค้างอยู่นานเนี่ยค่ะนานสะสม
เห็นแล้วมันน่าหงุดหงิดเนาะ
มันสงแบบเข้าใจเลยใช่แล้วมันเป็นเนี่ยฝุ่นตามหน้าเล็บ
<laughs> เนื้อมันเยอะอะ
มันชื้นไงเห็นไหมมัน ชื้นมันจะทำให้เชื้อรามันกระจายตัวมาก นี่ โอ้ยสะอาดทำให้เกิดกลิ่นเท้าเท้าเป็นไคลเท้าง่าย กลับไปนะไปถูอีไก่นะ <laughs> ถ้ามันชื้นอยู่เนี่ย ลองดูตรงเนี้ยมันจะออกหมดเลย
ครับ
บางทีเราเท้าอะเนาะเราไม่ถึงเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ถึงหรอกเนี่ยทุกคนแหละเนี่ยถ้าแบบบางทีแบบนึกขึ้นได้ก็ทำค่ะไม่ได้ทำแบบบ่อยมากเหมือนกัน <laughs> ใต้เล็บไม่รู้เป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ยยังไม่ได้ล้างเล็บเร็วเลยเจลเลย โล่งไหม
โล่งครับ
เห็นไหมบอกแล้วต้องเคลียร์อย่างนี้ค่ะเมื่อกี้ถ้าแบบไม่ให้เคลียร์ข้างนั้นข้างเดียวก็ ไม่ได้นะ มันก็ไม่หาย ใส่เบตาดีนฆ่าเชื้อด้วยก็ดีนะ
อืมครับ
ฆ่าเชื้อมันจะได้แบคทีเรียหรืออะไร ข้างนู้นค่ะ